หนุ่ม กรรชัย อัปเดตอาการมดดำ เสียงแหบกว่าเดิม สลดไม่มีใครด่าอิผี จากกรณีที่มดดำ คชาภาออกมาโพสต์ข้อความแจ้งข่าวติดโควิด สิบเก้า โดยเผยว่า ตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาตรวจทุกวัน ตรวจทั้งวัน ปรากฏไม่ขึ้น วันนี้ขึ้นชัดเจนมาก ขออภัยทุกท่านที่ได้ร่วมงานกัน ติดโควิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอหยุดงานยาวเลย ล่าสุดหนุ่ม กรรชัยได้มีการพูดประเด็นดังกล่าวผ่านรายการข่าวใส่ไข่ว่า สองขีดนะครับ คุณมดดำเป็นโควิด เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาดำเนินรายการไม่ได้ น่าจะห่างหายจากเราไปสักอาทิตย์กว่าๆ เพราะปกติ เจ็ดบวกสาม ก็น่าจะสิบวัน ก็เจ็ดวันน่าจะดีขึ้น แต่หมอให้อยู่ถึงสิบแล้วหมอก็ให้ตรวจ เอ ที เค หรือ พี ซี อาร์ อีกทีนึง อาทิตย์หน้าจะได้เจอหรือเปล่าไม่รู้ ไงก็อาจจะต้องแบบว่าอยู่ต่อหรือเปล่าอีกเจ็ดวัน แล้วก็ต้องอีกเสาร์อาทิตย์หน้าจะได้เจอไหม หรืออาจจะไม่ได้เจอ หัวเราะฮา ไม่มีคนด่าอีผีแล้ว พี่โทรไปคุยกับนาง เสียงนางไม่ได้ คือเสียงธรรมดาเสียงแหบอยู่แล้วนะ นี่แหบหนักกว่าเดิม